สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับผม Daddy Option พ่อบ้านเทรดเดอร์รอบนี้ก็จะมาแจ้งข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับผมก็จะมาบอกถึงวิธีการรับโบนัสสูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากโบรกที่เปิดตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Exnova นะครับผมตอนนี้ก็เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเป็นโบรกดังสุดปังของฝั่งลาตินอเมริกาซึ่งตอนนี้มาบุกตลาดเอเชียเรียบร้อยนะครับแล้วก็อยู่ในความดูแลของ Exnova Thailand นะครับมากันแบบไม่ธรรมดาเลยนะครับผมมาพร้อมกับการแจกโบนัสสูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาพร้อมกับแนวคิดที่ว่า Exnova แค่กล้า ก็ชนะนะครับผมสบายใจกันได้เลยนะครับผมทาง Exnova จะไม่ทำให้เทรดเดอร์รู้สึกเดียวดายนะครับและมีความเข้าใจเทรดเดอร์เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ได้เตรียมพร้อมกับสิทธิพิเศษมากมายที่จะมาแจกให้เทรดเดอร์ชาวไทยกันเลยไม่ว่าจะเป็นการดูแลกันแบบ วี ไอ พี นะครับจากแอดมินคนไทยในทุกช่องทางเลย การดูแลประสานงานในกรณีที่มีปัญหานะครับแอดมินก็จะรีบดำเนินการให้ต่อหมดกังวลเรื่องการโดนเทหรือไม่ใส่ใจนะครับเพราะว่าทีมแอดมินเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับคอยดูแลเอาใจใส่นะครับเทรดเดอร์ทุกคนนะครับผมแล้วก็ทาง Exnova นะครับก็ยังให้เปอร์เซ็นต์ rate ที่สูงกว่าโบรกอื่นถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมตอนนี้ก็ยังมีการเทรดแบบ บิส นะครับซึ่งสามารถทำกำไรได้ภายใน ห้า วินาทีกันเลยครับผม เงื่อนไขการรับโบนัสนะครับก็ไม่ยุ่งยากเหมือนเดิมนะครับผมเพียงแค่สมัครเปิดบัญชีผ่านลิงก์นะครับ exnova dot co dot in นะครับผมก็จะขึ้น display ไว้ให้ในคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่รหัสนะครับ อี เอ็กซ์ สามร้อย นะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยว โค้ดนะครับก็จะขึ้นไว้ใน display ให้ในคลิปนะครับผม ส่วนโบนัส สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับก็จะให้เฉพาะสมาชิกใหม่ที่เปิดบัญชีเท่านั้นนะครับผมถึง สามสิบ เมษายนนี้นะครับผม rate การได้โบนัสนะครับเดี๋ยวจะขึ้น display ไว้ให้ในคลิปนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับและการฝากถอนเงินจากการเทรดนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับเพียงแค่ให้เรากรอกข้อมูลให้ถูกต้องตามความเป็นจริงนะครับแล้วก็อย่าลืมทำตามขั้นตอนนะครับยืนยันตัวตนต่างๆสำหรับการฝากเงินและก็ขั้นตอนยืนยันบัญชีสำหรับการถอนเงินให้สมบูรณ์เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าติดปัญหาตรงไหนนะครับก็สามารถทักสอบถามแอดมินที่น่ารักได้เลยนะครับแอดมินก็จะดูแลกันแบบ วี ไอ พี กันเลยนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับทาง Exnova ก็ยังมีช่องทางการทำ Affiliate นะครับสำหรับเป็นช่องทางรายได้จากการแนะนำ Exnova ให้กับเพื่อนๆนะครับอีกช่องทางหนึ่งซึ่งตอนนี้ Exnova ก็มีข้อเสนอสุดพิเศษให้นะครับสำหรับใครที่สมัครผ่านลิงก์นะครับ ไอ บี เอ็กซ์โนวา ดอท คอม นะครับต้องเป็นลิงก์นี้เท่านั้นนะครับก็จะได้รับค่าแนะนำสูงสุดถึง ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับ ผ่านลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ส่งลิงก์สมัครนะครับของตัวเองมาหาแอดมินที่ at exnova thailand นะครับ ก็จะได้รับค่าแนะนำสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ Exnova เปิดตัวพร้อมดูแลกันขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องรอกันเลย รีบเปิดบัญชีเพื่อรับโบนัส แล้วก็อย่าลืมนะครับ มีช่องทางการสมัคร Affiliate เพื่อรับค่าแนะนำกันเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับผม ไม่ว่างานอะไรที่ต้องลงทุนนะครับ มักจะมีความเสี่ยงเสมอ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ศึกษาอย่างละเอียดก่อนที่จะทำการลงทุนนะครับ แล้วก็ทาง Daddy Option นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะครับ ประสบความสำเร็จในการทำกำไรครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ